Knock, na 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 knock, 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 na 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 na, knocking on your heart. Queen card, I'm hot, my blue and blue is all spotlight. 날 봐, I'm star, star, star. Queen card, I'm top, I'm twerking on the runway. I am a queen card, you wanna be the queen card. I'm a queen card, I'm a queen.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bring and
พริง
เหมือนช่วงใหม่แต่เปล่าคือว่าตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่โซลเกาหลีใต้นะคะ คือเนื่องมาจากว่าทริปเนี่ยบิงจะมาทำสวยแล้วบิงก็เลยแบบเราทำสวยคนเดียวไม่พอเราก็เลยอยากพาพิงอะมาทำสวยมาแปลงโฉมด้วย ไม่ได้ไปทำหน้า แต่คนที่ทำศัลยกรรมคือบิงเรายังไม่เคยลองทำสีผมที่เกาหลีเลยรู้สึกปะตัดผมเราเคยพาไปแล้ว
อืม เออ เออ
แต่ทำสีผมเรายังไม่เคยพาท่านผู้ชมไปทำเลย แล้วก็จะพาพิงไปแต่งหน้าที่ร้านไอดอลแต่งวอนยองอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าแบบมีหลายวงมากๆแต่งที่ร้านนี้เราก็เลยอยากจะพาเพื่อนเราเนี่ยไปเนรมิตแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปสวยๆกันว่าการ
อืม
makeover มาพาพิงมาเปลี่ยนลุคถึงเกาหลีเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งช่วงเนี้ยทุกคนก็อาจจะเห็นว่าอีสองคนนี้มาเกาหลีบ่อยมากเลย คือ
อืม
บิงอ่ะช่วงนี้คือมีภารกิจพัวพันที่เกาหลีเยอะส่วนพิงเนี่ยมี
อืม ธุรกิจ
ผัวพัวพันสุด
ก็มากับเพื่อนป้ากูก็มา
อุ้ยแต่อยู่กับคนคะสมมติว่ามาเก้าคืนนะคะ มานอนกับเพื่อนสามคืนนะคะ ที่เหลือไปหมดเลยค่ะ เกลค่ะ เราก็ส่งเขาไงให้เขาได้แบบเปลี่ยนลุคไปเจอแฟนเขาด้วย บางวันเราอาจจะไม่ได้ไปดำเนินรายการอาจจะต้องส่งส่งกล้องต่อให้พิงค์เนื่องจากว่าเดี๋ยวบิงเนี่ย
อืม
하늘 위에 어느새 저 멀리 헤엄치는
รอบนี้เรามานอนที่พักชื่อแอนเทอรูมอยู่ตรงข้างๆกับคาโรซูกิวเลยแบบเดินไปได้เลย
อืม อืมอืมอืม
แบบที่พักน่ารักมากๆเผื่อใครจะมาพักห้องมันจะเป็นสไตล์มูจิมูจินิดนึงโดยรวมถือว่าโอเคช่วงนี้เพื่อนเดินทางบ่อยมากๆนะคะก็เลยอยากจะแนะนำว่าเราสามารถจัดการเที่ยวบินง่ายๆด้วยบริการ self-service จาก Traveloka คือมันเหมาะกับมึงมากๆที่แบบเดินทางบ่อยช่วงนี้คือเวลาจัดการเที่ยวบินอะเวลาจะ
เออเออ
cancel flight หรือจะยกเลิก
เออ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 
flight อะไรทีนึงคือมันวุ่นวายมันพัวพันมาก
ใช่เราจะทำทีนึงคือเราต้องโทรหา call center กว่าจะได้กว่าจะอะไรคือยาวเรื่องเยอะใช่
อืม ใช่ แต่ว่าตอนนี้คือง่ายมากๆ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนสามารถทำเองในแอปได้เลย คือวิธีเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นข้างๆให้นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ทุกคนสามารถกดยกเลิกกดจองอะไรทุกอย่างต่างๆนานา จัดการตัวเองได้ใน Traveloka หรือว่าถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นพวกซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มสะกดชื่อผิดเปลี่ยนเวลาบินก็สามารถทำในแอปได้เลย วิธีการทำมันง่ายมากๆ อันนี้เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนช่วงหลังๆเราจองผ่าน
อืม
Traveloka แล้วชีวิตมันง่ายขึ้นจริงๆพอเวลาเราจองตั๋วเที่ยวปุ๊บเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหรืออย่างบางทีเราอยากเลื่อน flight ยกเลิก flight มันสามารถทำเองได้ไม่ต้องไปเสียเวลารอสาย
อืม อืม
เอ้ยมึงจองล่วงหน้านานๆแล้วอยู่ดีๆแบบเกิดฉุกเฉินไปไม่ได้อะไรเงี้ยต้องการยกเลิกเที่ยวบินทุกอย่างทำได้หมดเลยอันนี้อยากแนะนำเพราะช่วงนี้เห็นเพื่อนเดินทางบ่อยโอเค
เออ
step ต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาพิงไปทำสีผมกันนะคะซึ่งสีผมที่พิงจองไว้ให้พิงอะคือร้านชื่อ เอ เอ็ม ที โอ เอ็น แอมต้นเนาะแอมต้นคือเหมือนร้านทำผมร้านเนี้ยมันจะเป็น feel แบบมีช่างหลายๆคนซึ่งพรุ่งนี้
กูตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นปะ ซึ่งจริงๆสีผมที่เรามองไว้กับพิงอะคือเรามองไว้ว่าให้มันเป็น feel แบบไฮไลท์ซึ่งพิงอะเป็นคนที่ไม่เคย
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ ไปละ อย่างเงี้ยแหละ คนเราพอมีแฟนเขาก็ติดแฟนเป็นเรื่องธรรมดา ไอเราก็อยู่ห้องต่อไป คือไฮไลท์เกาหลีมันจะไม่เหมือนไฮไลท์แบบฝรั่งอะคือมันจะเป็นไฮไลท์แบบทั่วๆหัวอะแบบเยอะๆเยอะๆอะที่มองเอาไว้นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนลุคเป็นสาวแซ่บไปเลย เพราะว่าพิงไม่เคยได้ลุคสาวแซ่บเลย จะได้ลุคสาวหวานตลอด ที่เราจองไว้อะมันจะเป็นร้านแต่งหน้าชื่อว่าวีวีคือเป็นร้านที่ดังมากๆ เป็นร้านที่แบบถ้าทุกคนเข้าไปดูอ่ะคือเขาจะแต่งพวกดาราไอดอลแบบเยอะมากๆ มารอดูกันนะคะว่าการแปลงโฉมที่เกาหลีเผื่อใครมาเกาหลีแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไร
쉴 틈 없이 지나간 내
ฮัลโหลทุกคนวันนี้บิงก็ทิ้งเราเอาไว้นะคะ อยู่กับน้องโม ก็คือน้องโมอ่ะทำงานที่นี่เนาะแล้วน้องโมก็จะมาเป็นล่ามให้เราแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่แบบเราจะมาแปลงโฉมกันก็คือเริ่มกันที่ทำสีผมก่อน คือจริงๆอ่ะวันนี้ทำอะไรก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่บิงอ่ะบีบน้องโมเอาไว้ ก็เดี๋ยวเขาไปดูที่ร้านกันนะว่าจะเป็นยังไง
하늘 위에 어느새 저 멀리 헤엄치는 걸 보면 음, 파도처럼
ร้านดีมากทุกคนร้านแบบสะอาดดูช่างเยอะ ต้องเชื่อบิงแหละน่าจะสวยจริง
So amazing. 기다려줘 매일에 널 알게 된 후.
นี่คือผมสภาพก่อนทำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมยังพี่พิง
ได้พร้อมไปลุย ก็คือเมื่อกี้พี่เขาแบบแนะนำเป็นสีประมาณนี้ เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเกาหลีฮิตฟอกแค่ครั้งเดียว แล้วก็แบบย้อมสีทับ ย้อมสีทั้งหมดรวมทำไฮไลท์อ่ะสามแสนหกวอน แล้วก็คือแบบตัดหน้าม้าอะไรใดๆอ่ะ เออห้าหมื่นวอน หน้าพิงอะไรเงี้ยอาจจะแบบตัดไม่หนามากอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นสีแบบ ที่เมื่อกี้เพิ่งฟอกไปนะคะ สวยงาม
문득 돌아보면 이제까지 어거지로 대충
อันเมื่อกี้ย้อมครั้งแรกใช่ปะเหมือนเขาทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็อันนี้เขาก็เหมือนแบบมาย้อมแบบให้ทั่วหัวอีกทีนึง
지나치겠지 뭐. 그럴지도 몰라.
อันนี้นะเขาก็บอกว่าทิ้งไว้อีกแค่ สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวไปล้างออก ล้างออกเสร็จก็ตัดผม แล้วก็เสร็จแล้วจ้า
멀어질 땐 그럴 땐 It's alright. 하나둘씩 들어오는
เออคือจริงๆจะกัดสองรอบอะเออก็ได้เขาก็ทำให้แหละแต่ว่าแบบคือปลายผมพิงอะมันค่อนข้างเสียมากคือเขากลัวว่าแบบผมจะพังหนักเขาก็เลยแนะนำว่าแบบเออเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วแบบเออแบบฟอกรอบเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
달린 너의 소식 온종일 또 기다리다가 하루가 지나가고 음.
คือคนเมื่อกี้คือคนไหนก่อนนะ
หน้าเปลี่ยน
จำหน้าไม่ได้แล้วอะ
อืม แบบเป็นอีกคนไปเลยอะ
เออเขาบอกว่าคนเกาหลีอะตอนเนี้ยจะไม่ชอบให้ย้อมสีผมแล้วมันออกแดงจะชอบให้แบบเป็นแบบหม่นๆแบบเนี้ย
เออ อ๋อ
It's alright 하나둘씩 들어오는 색 색깔의 불빛 Street lights 이럴 때면 어디론가 마냥 떠나고 Sunset 그리워진 너를 따라
พอทำเสร็จใช่ปะเขาก็ให้แบบแชมพูสีผมมาสระก่อนนะทุกคนแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าสระไปเรื่อยๆเดี๋ยวสีมันก็จะเริ่ม fade ใช่ปะแล้วมันก็จะสวยขึ้นแต่ว่าแบบช่วงสระไปเรื่อยเขาก็แนะนำว่าให้ใช้แชมพูม่วงนะคะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวมากเฮ้ยทุกคนว่าไงอ่ะมันมันได้ปะคือใครอ่ะ
ต้อง ต้องเทียบกันนะ
โอเคปะ
ไหนๆพี่พิงก็หิวข้าวแล้วก็เลยแบบอยู่แถวอัปปูจองพอดีก็เลยมาอยู่ที่ร้านโอลิโกค่ะร้านโอลิโกก็คือเป็นของคนที่ชื่อมูนเซฮุนที่เล่นแบบ
อืม อืม
Single Inferno อะ
อ๋อ
보 고 싶고 그럴 때 Oh, It's alright 하나둘씩 들어오는 색 색깔의 불빛 Street light 이럴 때면 어디론가 마냥 떠나고 Sunset 그리워진 너를 따라서 오직 너를
เกลี้ยง
เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยง
หมด
너를 따라서 오직 너를 사이로 그리워진 우리 함께 하던 곳으로
สวัสดีทุกคนวันนี้พิงก็คองกล้องอีกแล้วนะก็คือวันนี้มาคนเดียวแล้วก็คือเหมือนบิงอ่ะมันหาที่แต่งหน้าให้เราแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป Yearbook กันที่แบบยังไม่มีใครถ่ายมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นนี้กันนะคะชั้นสามก็เดี๋ยวจะดูนะว่าเป็นยังไง
A spotless bedroom spends quiet nights, Pilates mornings. And she's good with wine. She wakes at the right time, sets the right vibe.
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะแล้วก็คือร้านใหญ่มากร้านกว้างมากแล้วก็รู้สึกว่าร้านอ่ะเหมือนจะมีสองชั้นด้วยอ่ะแล้วก็ลุคของพิงวันเนี้ยที่ได้บีบมานะคะก็จะเป็นลุคนี้ซึ่งบิงเขาก็บีบมาอีกทีอ่ะซึ่งคือลุคที่แบบอยากได้ก็อยากจะได้เป็นลุคแบบตัดตา feel นักเรียนคือตอนนี้ถึงแล้วเราก็อาจจะรอสักพักนึงก่อนรอเขาเช็คนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วก็แบบแต่งหน้าทำผมแล้วก็เดี๋ยวราคาอะไรยังไงก็ไปดูกันจ้าคือพอพิงมาถึงเนี่ยก็แจ้งชื่อที่จองเอาไว้เลยแล้วก็เขาก็จะเรียกเราขึ้นไปแต่งหน้าที่ชั้นสี่นะคะ
It hurts. Bathes you in spring sunshine,
คือปังมากไม่ไหว
wipes tears dry.
ตอนแรกเนี่ยก็คือคิดว่าแต่งหน้าแอบนานนะแต่พอเอาจริงๆเนี่ยก็คือเร็วมากนะคะทุกคนไม่ถึงชั่วโมงเลยด้วยซ้ำคือตอนแต่งหน้าเนี่ยเขาก็จะมาลง base ให้เราก่อนนะคะแบบเตรียมผิวกันคิ้วให้ใดๆหลังจากนั้นเนี่ย makeup artist เนี่ยเขาก็จะมาแต่งหน้าให้เราพอแต่งเสร็จตอนแรกพิงก็แบบเอ๊ะมันก็ดูน้อยๆนะแต่พอแบบออกมาข้างนอกพอแบบเจอแสงอะไรอย่างเงี้ยคือมันปังมากอะทุกคนรวมๆนะคะหมดไปกับร้านนี้ประมาณ สองแส นเจ็ดหมื่นห้าพัน วอนจ้า ก็คือใครอยากทำคอนเทนต์ปังๆ อยากเปลี่ยนลุคแล้วแต่งหน้าทำผมไม่เป็นก็คือแนะนำนะ ร้านนี้ก็คือถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน
없지 난 몰래 애써 장착해 내 red carpet에 짝 장난 같지만 나름 진지해진 대화 거울 속에 넌 명
กลับมารับจ็อบแล้วขอโทษที่ต้องเป็นหน้าสภาพนี้ เพราะหน้าตอนนี้เหมือนโดนเลยโดนเหยียบ
โดนกระทืบมา
ตอนนี้กิจกรรมสุดท้ายที่เราจะพาพิงมาทำการทำทุกอย่างที่เพื่อนไม่เคยทำที่เกาหลี อันนี้ถือว่าใหม่หมดเลยปะ
ใช่ ไม่หมดเลย
ซึ่งอันเนี้ยเป็นการถ่ายรูปที่ตอนเนี้ยมันฮิตมากเขาเรียกว่า Yearbook feel แบบว่ามึงจบโรงเรียนต่างประเทศอ่ะเออก็คือมันจะเป็น
อืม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 
feel ตัดๆเลย ซึ่งเราจองคิวช่างไว้นะคะเขาแต่งหน้าสวยนะ
อุ้ย
แบบดูมีออร่าขึ้นมาเออ
อืม อืมใช่ ไม่ได้แบบไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เพราะลืม รู้สึกว่าเขาแต่งแล้วแบบตามันวิบวับตาจริงแต่แบบรู้สึกว่าแต่งแล้วสวยถ่ายรูปแล้วสวยมาก
แต่จะบอกว่าแบบราคามันก็แรงอยู่นะแม่นะ
แรงราคาแรงมาก
แรงเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูสตูดิโออันนี้นะคะ ว่าถ่ายรูปออกมาจะปังขนาดไหนค่ะ
I, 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 I,
เราเข้ามาในร้านแล้วเขาก็จะให้เราเลือกชุดนักเรียน ซึ่งเอาจริงๆมันต้องแซ่บมันต้องใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็มีเนคไทค่ะ
เออได้ค่ะ
อันนี้คือบิงอยากได้มากบิงถึงขั้นไปตามหาว่าเขาต้องถ่ายกันที่ไหนอ่ะ
เออแล้วเขามีชุดให้ครบนะเอาจริงๆแบบ
เออครบมาก
I see you trying. Just speak to me honestly, say what you like.
นะคุณล่ามราคา
คือมันจะมีหนึ่งเซตกับหนึ่งรูปใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเราจองมาหนึ่งรูปเราจะต้องจ่ายมัดจำกับเขาในเว็บเลยหรือว่าต้องไปจ่ายกับ ไอ จี ของเขาค่าต่างๆอ่ะที่มันจะต้องจ่ายเพิ่มก็คือถ้าสมมติใครมีชุดนักเรียนอ่ะก็คือเอามาได้เลยแต่ถ้าจะยืมชุดนักเรียนจากที่เนี่ยเขาก็มีให้ยืมแต่ว่าต้องยืมหมื่นวอนประมาณสามร้อยบาทได้หนึ่งรูปแต่ว่าเขาจะถ่ายให้เยอะๆนั่นแหละแต่ว่าให้เราอะมาเลือกรูปรูปหนึ่ง
เอาเพิ่มได้เสียตังค์
เอาเพิ่มได้
Tell me like you never told a lie. Won't you do it like that? Won't you do me like
โอเค ตอนนี้พิงก็คือเปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบีบก่อนนะ อีเด็กนักเรียนเกเร อีเด็กหลังห้อง อีเด็กซ่า
อืม
จะมาติดอย่างนี้เรียบร้อยไม่ได้
넌 잊어 이끌린 feel 홀린 듯이 이미 우린 좀 더 깊이 I don't care baby you gotta look like you're so undecided.
ก็ตอนเนี้ยเขากำลังเตรียมแบบสกรีนตรงนี้อยู่ใช่ไหม จะมีเวลาให้เราถ่ายรูปของเราอ่ะสิบห้านาทีก็คือถ่ายกี่ช็อตก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมา final รูปกันหนึ่งรูป
수 없어도 그게 좋아.
เป็นอันไหนสรุป
เป็นอันนี้
แบบ วาย ทู เค แบบมีสาย
อืม
เออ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 แซ่บแซ่บแซ่บเออเออน่ารัก
ใส่ถูกด้านไหม
เออเออ
สรุปคือกูต้องกดเองด้วยแต่ว่าพอทั้งหมดนี้ก็คืออยากหยิบอะไรก็เอามาได้หมดอยู่ในนี้
คือถ่ายเอง แกสรุปคือถ่ายเอง มีจุ๊บจุ๊บให้ มีจับเวลา มีกล้อง มีที่กด ทุกอย่างทำด้วยตัวเอง อันนี้ เฮ้ย
ก็ได้
คุ้มว่ะ ข้อดีคือบางทีมีช่างกล้องแม่งเก่ง อันนี้คือแบบเราอยากทำอะไรก็ ทำ
When you tell me like that, tell me like you never told a lie. Won't you do it like that? Won't you do me like that?
ถึงคนกดอ่ะ กูกดค่ะ ตัวเกเรมาละ อีนักเรียนหลังห้อง แซ่บถ่ายเสร็จแล้วคือคิดว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยต้องมีความสามารถนิดนึง แล้วเขาไม่ให้คนอื่นเข้ามาด้วย ไม่งั้นก็อาจจะต้องจองมาคิวเดียวเพื่อนเนาะ เราคิดว่าชอบไหมอันเนี้ย
ชอบ
อ่ะเดี๋ยวมาเลือกรูปเขาจะให้เลือกรูปเลยนะคะ
Play me like a movie that you never seen. Oh.
แฮชแท็กนะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะเวลา
Like that. When you tell me like that, tell me.
ตอนนี้ปัญหาก็คือเลือกไปเป็นร้อยได้หนึ่งรูป สรุปเพราะรูปนี้แหละกูว่า position ได้ ตอนนี้เขาจะแต่งรูปให้เราเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที บอกเขายังว่าอย่าปลอมมาก คืองี้คือถ้ามาถ่ายรูปสตูเกาหลีอะถ้าเขาตุงหนักมากอะมันใช้ไม่ได้เลยเว้ย
อันนี้คือเขาจะมีแพลตฟอร์มให้เลือกว่าแบบอยากได้เป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือฝีมือ
Tell me, tell me, tell me now. I,
ตอนแรกเอ๊ะใครนะ
packaging นะ อุ้ยสวย อุ้ยสวยนะ
สวยนะ
สวยนะ สวยเลยนะ
어떤 이끌림에 우리 서로 묘하게 끌려온 듯 right. 이런 낯설은 듯
เป็นไง เป็นไง review ชอบไหม
ชอบ คือถ้าสมมติว่าเราเอารูปไฟล์ original คือได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ทั้งหมด สามหมื่น วอน เออ ก็คือประมาณแบบ เก้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งก็ก็โอเคนะ ก็คุ้ม เพราะเมื่อกี้กดไปแบบ สิบห้านาที ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มอาจจะร้อยรูปก็เป็นได้ ส่วนค่าถ่ายรูปทั้งหมด สิบห้า นาทีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อ๋อแล้วก็รวมเช่าชุด
เช่าชุด
สามร้อย รวมไฟล์รูปอีกอาตีไปพันหนึ่ง เกือบเกือบสามพัน
คุ้ม
อ่ะถือว่าคุ้ม
เก๋
อ่ะคุ้มคุ้มคุ้มต้องมาต้องมาเหยียบนะ
들켜 Tell me everything that you like.
เป็นไงที่พามาทำรอบนี้ชอบไหมคะ
ชอบ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบ กล้องสั่นมือสั่นก็ขออภัยด้วยเนาะอืม
เราชอบอันไหนสุด
คือจริงๆก็ชอบถ่ายรูปนะสนุกดีอะทำผมก็สวยแต่ว่าแบบคือตอนแรกอะคาดหวังว่าไฮไลท์มันจะชัดกว่านี้ แต่ว่าก็เข้าใจแหละบางทีอะทำแรกๆอะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดต้องรอสระไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อนนี่
makeup เป็นไงเป็นไงวันนี้
อืม คือ makeup อะชอบนะ สมมติว่าเต็มสิบกูให้ แปดจุดห้าอะแต่งหน้าทำผมเออแต่งแล้วสวยอะทั้งทั้งที่แบบหน้าวันนี้คือยมมากแล้วก็นอนน้อยมาก
รู้สึกว่าแต่งแล้วสวย เอาเป็นว่านะคะ เราก็พาทุกคนมาทำกิจกรรมใหม่ๆในเกาหลีนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบรอบนี้ไม่ใช่เราแต่เป็นเพื่อนเราแทนนะคะ จริงๆบางอันต้องจำเป็นต้องมีล่ามนะสามารถติดต่อคนเดิมหวังทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
อืม
อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
편의 드로잉 같이 펼쳐지는 Starry Night.